สวัสดีทุกท่านวันนี้เรามาดูกันตรงนี้นะ เราสังเกตไหมว่าเวลาที่เราเปลี่ยนคลัตช์ก้อนของยามาฮ่าเมื่อเราทำการเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปยังไม่นานผลปรากฏว่า คลัตช์รูดอ่ามันเกิดมาจากสาเหตุใดเพื่อนๆสังเกตกันเห็นไหมดูกันออกไหมว่าทำไม เปลี่ยนคลัตช์ไปแล้วเนี่ยไอ้คลัตช์ก้อนตรงเนี้ยไอ้ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่เนี่ยไอ้เฟืองตรงเนี้ยทำไมมันถึงรูดเนี่ยนะ อ่าท่านเห็นส่วนประกอบของมันหรือไม่อันนี้ของเทียมอันนี้ของแท้นี่ก็คือต้นเหตุและสาเหตุที่ทำให้เฟืองคลัตช์ข้างในเนี่ยมันรูดนะเราสังเกตได้ว่าตรงนี้หน้าสัมผัสหน้าบีบอัดฟันเฟืองคลัตช์มันจะเยอะ ตัวนี้หน้าสัมผัสมันจมลงไปถูกต้องไหมมันจมลงไปมันไม่บีบอัดแล้วตรงเฟืองเนี่ยนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เฟืองคลัตช์ก้อนมันรูดนะทุกท่านนะอันนี้ก็ทำคลิปมาเป็นแนวทางนะครับ ทำไมเราเปลี่ยนวันเวคลัตช์ก้อนของยามาฮ่าเราเปลี่ยนไปแล้วผลปรากฏว่าเวลาเราขันน็อตเข้าแล้ว วันเวไม่ทำงานวันเวมันฝืดมันหมุนไม่ได้นะครับวันเวล็อกหรือว่า เจ ดี คลัตช์มันล็อกมันหมุนไม่ไปหมุนไม่ได้นะครับสาเหตุมันเกิดจากตรงนี้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี เห็นกันชัดหรือเปล่าว่ามันมีความแตกต่างกันตรงไหนนะระหว่างชุดวันเวสองชุดตรงนี้นะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอันนี้ชุดแท้อันนี้ชุดแท้ชุดแท้เราจะสังเกตได้ว่าอ่าเราสังเกตได้ว่าอย่างไรเห็นไหม ดูออกกันไหมอ่าบูชแกนกลางมันจะโผล่ขึ้นมาเห็นไหมบูชแกนกลางมันโผล่ขึ้นมาเป็นมิลเลยแต่ของเทียมอันนี้เนื่องจากมุมกล้องนะเนื่องจากมุมกล้องนะมันไม่โผล่เลยนะของเทียมมันไม่โผล่เลยนะน่ะเห็นไหม มันไม่โผล่ขึ้นมาเลยของเทียมอ่ะเห็นไหม อ่าเราสังเกตดูดีๆมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ของเทียมมันเสมอเลยเนี่ย นะอ่านี่แหละเป็นสาเหตุที่ อ่าเวลาเราประกอบเข้าไปคลัตช์กับลูกปืนวันเวคลัตช์มันล็อกติดกันมันก็เลยไม่มีระยะฟรีมันก็เลยหมุนไม่ได้นั่นเองแต่ของแท้ อ่าชุดลูกปืนคลัตช์มันเป็นอิสระคลัตช์กับบูชแกนกลางมันจะล็อกติดกันเท่านั้นนะ เฟืองคลัตช์ก้อนของยามาฮ่ารูดเกิดจากสาเหตุนี้นะทุกท่านก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูคลิปนี้เป็นแนวทางเดี๋ยวยังไงจะมีคลิปยาวเข้ามาเสริมอีกนิดนึงนะ ปัญหาของชุด คลัตช์ก้อนของตระกูลยามาฮ่าเนี่ยนะมันมักจะมีอาการเฟืองตรงนี้มันรูดนะมันก็มีอยู่สามสาเหตุหลักๆด้วยกันอันดับแรกเลยนะในเรื่องของโครงสร้างเทียมตรงนี้เหล็กมันไม่แข็งนะเหล็กมันไม่แข็งนะมันก็มีส่วนที่จะทำให้รูดได้เช่นเดียวกันประเด็นที่สองนะ ก็คือเรื่องของการขันน็อตไม่แน่น อันนี้คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าทุกร้านต้องมีบล็อกลมต้องมีบล็อกไฟฟ้าในการขันอยู่แล้ว แต่ประเด็นหลักๆมันอยู่ตรงนี้ ให้เราสังเกตตรงนี้เห็นไหมความแตกต่างกันระหว่างหน้าสัมผัสอันนี้ของแท้เด้ออันนี้ของแท้อันนี้ของแท้หน้าสัมผัสของแท้ หน้าสัมผัสของแท้มันเรียบตั้งแต่ขอบนอกยันเฟืองข้างในแต่ของเทียม หน้าสัมผัสมันเรียบเฉพาะข้างนอกข้างในมันเป็นหลุมลงนะข้างในมันเป็นหลุมลงเห็นไหมนะ เห็นไหมเห็นกันไหมอ่า นะมันเป็นหลุมลงในลักษณะแบบนี้มัน slope เอียงในลักษณะแบบนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นทั้งสองด้านเลย แบบนี้มันก็ไม่บีบอัดฟันเฟืองสิครับหน้าสัมผัสหน้าบีบอัดมันน้อย นี่แหละต้นเหตุที่ทำให้ชุดคลัตช์ก้อนของยามาฮ่าเฟืองตรงนี้มันรูดนะถ้าใครไม่สังเกตไม่รู้เลยเอาเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพูดถึงเรื่องของเปลี่ยนลูกปืนวันเวคลัตช์แล้วผลปรากฏว่า เจดีคลัตช์ฝืด ไม่มีระยะฟรีหมุนไม่ได้เลยนะเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน ในกรณีที่เราประกอบชุดคลัตช์เข้าไปนะหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนชุดลูกปืนวันเวอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเมื่อเราทำการเปลี่ยนลูกปืนวันเวไปแล้วผลปรากฏว่า คลัตช์ล็อกหรือว่า เจ ดี คลัตช์มันล็อกมันไม่หมุนอ่ามันหมุนไม่ได้โดยปกติ เจ ดี คลัตช์มันก็จะหมุนได้ด้านเดียวนะ ปัญหามันเกิดขึ้นมาจากตรงนี้นะให้ทุกท่านสังเกตดูดีๆอ่าถ้าดูยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวขอขยับกล้องสักนิดนึงนะทุกท่านนะอ่าเดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงจะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะว่ามันมีความผิดปกติอยู่ตรงไหนยังไงนะ ถ้าเราสังเกตดูดีๆถ้าเราสังเกตดูดีๆเราจะสังเกตได้ว่าอันนี้ของเทียมเนี่ยไอ้ของเทียมเนี่ย ปอก กับอ่าปอกพลาสติกกับแกนกลางเนี่ย มันเสมอกันเวลาขันปั๊บมันจะบีบทันทีบีบปอกพลาสติกมันก็เลยเกิดเป็นอาการ วันเวคลัตช์ล็อกแต่ถ้าเป็นของแท้ตรงนี้ของแท้นะอ่าของแท้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่า ดูมุมไหนมันก็โผล่ขึ้นมาหนึ่งมิลอยู่ดีนะเห็นไหมมันโผล่ขึ้นมาหนึ่งมิลเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยหนึ่งมิลเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมอ่าถ้าเปรียบเทียบกันกับของเทียมเนี่ยมันมันมันไม่โผล่ไงบูชแกนกลางของแท้มันโผล่นะนั่นหมายความว่าอ่าชุดลูกปืนเนี่ยชุดปลอกลูกปืนเนี่ยมันเป็นอิสระในการทำงานนะมันก็เลยกลายเป็นไม่ล็อกนั่นเองนะนี่ก็คือความแตกต่างของชุดลูกปืนวันเวตรงนี้เทียมมันเสมอกันตรงนี้แท้ปอกพลาสติกต่ำปอกเหล็กสูงโอเคนะจับ